สิริคำนวณตาดอกเบี้ยเงินฝากนะครับหัวข้อทอปิกวันนี้ฝากเงิน50,000บาทกับแคมเปญบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เจ้าสัวให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง1.4%ต่อปีนะครับบุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นภาษีดอกเบี้ยเงินฝากสามารถฝากถอนได้ไม่จำกัดได้รับดอกเบี้ยเปไ็นรายเดือนเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของแคมเปญนี้การฝากกดไลค์กดซับสไคร้คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปดูการฝาก50,000ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ กลับมาครั้งกับเงินฝากออมทรัพย์เจ้าสวัวกับอัตราดอกเบีย้ยสูงสุดถึง1.4%ต่อปีนะครับจากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับจุดเด่นนะครับของเงินฝากออมทรัพย์เจ้าสวัวฝากถอนได้ไม่จำกัดนะครับบุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นภาษีดอกเบีย้ยเงินฝาก ได้รับดอกเบี้ยรายเดือนนะครับจำนวนส่วนที่ฝากในแต่ละช่วงตั้งแต่1บาทจนถึง5ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบีย้ย1.2%ต่อปีนะครับสามารถดูรายละเอียดข้อมูลสแกนได้เลยนะครับอ่ะเราผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์เจ้าสัวอัตราดอกเบีย้ยสูงสุดถึง1.4%ต่อปี อัตราดอกเบีย้ยเงินฝากจะเป็นในรูปแบบของขั้นบันไดนะครับเรามาดูกันเงินฝากส่วนที่ฝากตั้งแต่ช่วง1บาทจนถึง5ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย1.2%ต่อปีส่วนเงินฝากในช่วง5ล้าน1บาทนะครับถึง20ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย1.4%ต่อปีส่วนเงินฝากในช่วง20ล้าน1บาทนะครับจนถึง1.4%ต่อปีนะครับ ได้รอัตราดอกเบีย้ย1.4%ต่อปีอัตราดอกเบีย้ยเป็นแบบสเต็ปนะครับขั้นบันไดของเงินฝากนะักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับเปิดการเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดานะครับยกเว้นคณะบุคคลห้างคุ้นส่วนและบุคคลที่มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศนะครับรับเปิดบัญชีตั้งแต่วันที่8พฤศจิกาย,ยน2 5 6เป็นต้นไปไม่รับเปิดบัญชีร่วมสามารถหักบัญชีเงินฝากนะครับเพื่อชําระ ค่าสาธารณภคนะครับชำระหนี้เงินกู้ได้โดยชิเดกันสามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับของธนาคารได้สามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนนะครับรับดอกเบี้ยงเงินฝากจากบัญชีอื่นการรับดอกเบีย้ยรางวัลน,นะครับรับดอกเบีย้ยหรือเงินต้นนะครับเมื่อถ่ยถอนสลักออมทรัพย์ปกติก็สามารถทำได้จ่ายดอกเบี้ยงเงินฝากรายเดือนนะครับโดยธนาคารจะคำนวณ ดอกเบีย้ยเงินฝากตามจํานวนเงินฝากคงเหลือน้าสิ้นวันและจ่ายดอกเบีย้ยเงินฝากทุกวันที่15ของเดือนโดยโอนดอกเบีย้ยนะครับเงินฝากเข้าบัญชีคู่โอนที่เป็นบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ปกติเท่านั้นนะครับนี่คือหลักการของแคมเปญบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เจ้าสัวนั่นเองนะครับเพราะนั้นใครสนใจนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะสามารถที่จะเข้าไปเปิดบัญชีได้นะครับหน้านี้ คำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากนะครับเงินต้น50,000บาทดอกเบี้ย1.2นะเพราะว่ายังไม่ฝากเกิน5ล้านนะครับเพราะนั้นก็ได้ดอกเบีย้ย1.2จํานจำนวนวัน315วันนะครับดอกเบีย้ย้รับ600บาทอัตราเบีย้ยไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายนะครับรับไปเต็มๆเลยสรุปเงินต้น50,000บาทบวกดอกเบีย้ย600เป็น50,600บาทรับไปเลยนะครับ ก่อนจากกัน,นะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับฝากกดไลค์กดซับส c r i b ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกลับมาพบกับซีรีส์นะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากได้ใหม่นะครับในแคมเปญต่อไปโดยเฉพาะนะครับตัวเงินฝากเจ้าสัวนะครับจากธนาคารทอ,อสนะก่อนจากกันอสังหารรวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้หนึ่งเร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อสองมีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสามพยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออก เอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด,ด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรืยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ4นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อ,อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตัวสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับมาเป็น ด้วยแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยง,งานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีมา้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม้า,มมาบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอี a l ลเลด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะฉะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ